กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันอีกเช่นเคย สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็ผมเห็นว่าทางเซิร์ฟเวอร์ไทยนะฮะก็ได้มีการออกโปร โปรโมชั่นใช้จ่ายออกมาใหม่นะครับ ซึ่ง ไอเทม ประจำโปรโมชั่นครั้งนี้นะครับก็คือไอเทมที่มีชื่อว่า Open Air Headphone นะครับ อ่ะในจริงๆแล้วในเซิร์ฟเวอร์ไทยจะใช้คำว่า Open Air Headset นะแต่ผมจะขอเรียกตามชื่อภาษาญี่ปุ่นของมันว่า Open Air Headphone ก็แล้วกันนะครับ อ่ะผมเห็นว่าทางเซิร์ฟเวอร์ไทยก็กำลังจะนำไอเทมชิ้นนี้นะครับเข้าไปสู่เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ก็ จะเอาข้อมูลของอ่าเซิร์ฟเวอร์ต้นฉบับซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยเอามาให้ดูนะครับว่าเจ้า Open Air Headphone เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะฮะ อ่ะโอเคครับเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ Open Air Headphone นะฮะจริงๆแล้วในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นของ cash เช่นกันครับเป็นของจากอ่า แพ็กเกจหนึ่งหมื่นเยนครับประจำแพ็กเกจอ่าของ Summer Package สองพันสิบเจ็ดนะฮะ ผมขออธิบายนิดนึงแพ็กเกจหนึ่งหมื่นเยนของอ่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็จะวางขายอยู่บนเว็บเลยครับคือถ้าเกิดว่าแบบผู้เล่นอยากได้ก็สามารถไปกดซื้อจากหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ซึ่งในแพ็กเกจหนึ่งหมื่นเยนที่ผมพูดถึงเนี่ยอ่าสิ่งที่จะมีในแพ็กเกจนั้นก็จะประกอบไปด้วย โค้ดไอเทมห้าชิ้นนะครับรวมแล้วห้าชิ้นนะครับซึ่งเจ้า Open Air Headphone เนี่ยคือหนึ่งในห้าชิ้นนั้นของ เจ้าแพ็กเกจตัว Summer Package สองพันสิบเจ็ด นี้นะครับผมย้ำนะ Summer Package สองพันสิบเจ็ด เจ้าไอเทมชิ้นนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นออกมาในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะฮะ ไอ้เจ้า Open Air Headphone เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในไอเทมห้าชิ้นจากในแพ็กเกจดังกล่าว นะครับนอกจากนั้นในแพ็กเกจก็จะมีอ่า Airtime นะครับบัตรเติมเวลาสำหรับเติมเวลาเล่นเกมจำนวน สามสิบ วันนะครับ JRO เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ Airtime นะฮะผมย้ำอีกที อ่ะมันก็จะมี Airtime สามสิบ วันให้แล้วมันก็จะมีอ่า Airtime อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็น Airtime ที่จะจำกัดให้เฉพาะ ไอ ดี ที่ยังไม่เคยเติมเงินเท่านั้นนะครับ ยังไม่เคยเติมเงินซื้ออะไรเลยเนี่ยก็จะสามารถเอาโค้ดเนี่ยไปเติมให้อีกสามสิบวันได้ feeling เหมือนกับว่าเราซื้อแพ็กเกจเนี่ยเราสามารถเอาโค้ดสามสิบวันเนี่ยไปชวนเพื่อนเล่นได้อะไรประมาณนี้ นะครับ นอกจากนั้นภายในแพ็กเกจก็จะยังมีพวกอ่า wallpaper พิเศษนะฮะ อ่า wallpaper พิเศษแล้วก็ภาพ illust เอ็น พี ซี พิเศษอะไรก็ว่าไปครับในแต่ละแพ็กเกจเนี่ยจริงๆก็จะมีแถมพวกนี้อยู่แล้วครับเป็น พวก wallpaper ลิขสิทธิ์นะครับมีพวกอ่า บางทีก็จะแถม illust เอ็น พี ซี บางทีก็จะแถมพวก skin อะไรพวกนี้มาให้ นะฮะอ่าประมาณนี้ ซึ่งในแพ็กเกจที่ว่านี้ก็จะเป็นพวกอ่าเป็น skin เซิร์ฟ เอ็น พี ซี นะครับแล้วก็ให้ wallpaper มาแล้วก็ให้ตัวจับเวลามาด้วยนะครับเป็น อาร์ โอ timer นะครับก็ เอาเป็นเอาง่ายๆคือมันคือในการจับเวลาครับ ประมาณนั้นนะฮะถ้าเป็นแพ็กเกจอื่นๆโดยเฉพาะแพ็กเกจหลังๆเนี่ยนะครับของตัวญี่ปุ่นแพ็กเกจหนึ่งหมื่นเยนเนี่ย บางทีก็จะมีให้พวกเพลงมาด้วยครับ เป็นพวกเพลง บี จี เอ็ม ลิขสิทธิ์นะครับ ที่จะไม่สามารถหาที่ไหนได้นอกจากในตัวแพ็กเกจ หนึ่งหมื่น เยนนี้เท่านั้นนะฮะ อ่ะก็แต่ว่าอันนี้เป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างนานพอสมควรครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ก็เลยจะยังไม่มีเพลงที่ว่าก็เสียดายเหมือนกัน แต่ก็ได้พวกวอลเปเปอร์พวกอะไรแถมมานะฮะ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็วางขายในราคา หนึ่งหมื่น เยนนะครับ แพ็กเกจ หนึ่งหมื่น เยนคร่าวๆของญี่ปุ่นก็จะเป็นราวๆนี้นะฮะ ซึ่งไอ้เจ้า Open Air Headphone กันที่บอกก็ก็อย่างที่บอกไปว่ามันคือหนึ่งในของจากในแพ็กเกจเหล่านั้นนะฮะ อ่ะความสามารถของ Open Air Headphone จริงๆแล้วก็เหมือนกับที่ทางอ่าทางเพจและ Rock Gravity Thailand เขาได้ประกาศมาเลยนะฮะ ก็คือลด delay หลังใช้สกิล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ delay หลังใช้สกิลที่ว่านี้ก็คือสกิลตัวสกิล delay เท่านั้นนะฮะ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่การลดไล่นะฮะ ผมเห็นหลายคนเข้าใจว่ามันคือการลดไล่ไม่ใช่ไล่ การไล่เวทกับ delay คนละอย่างกันนะฮะ delay ก็คือระยะเวลาที่จะหน่วงหลังใช้สกิลครับ ซึ่งหลายๆคนก็จะใช้คำว่าอ่าติงหมานะครับ เวลาเป็นรูปติงหมาโผล่มาตรงสกิลอะครับ อันนั้นคือ delay สกิลของ delay delay ของสกิลก็คือระยะเวลาหน่วงหลังจากกดใช้สกิลไปสกิลหนึ่งนะครับไอ้ Open Air Headphone เนี่ยก็จะลด delay ตรงนั้นให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมผมตีง่ายๆครับ ทุกคนน่าจะรู้จักการ์ดอ่า เค แอล ดี ศูนย์หนึ่ง อยู่แล้วครับ การ์ด เค แอล ดี ศูนย์หนึ่ง อ่ะลด delay ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่า Open Air Headphone ก็จะลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งในหก ของความสามารถของ เค แอล ดี ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะฮะ นอกจากลด delay ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ยังลด เอส พี ค่าใช้สกิลต่างๆ ลงไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส พี ค่าใช้สกิลที่ว่านี้คือทุกสกิลนะฮะ ไม่จำกัดสกิลใดสกิลหนึ่งนะครับ ทุกสกิลที่กดใช้งานก็จะลด เอส พี ลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นสกิลนี้เสีย เอส พี หนึ่งร้อย ก็จะลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ เก้าสิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับ และทีเด็ดสุดๆก็จะอยู่ตรงนี้ครับสำหรับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะฮะทีเด็ดสุดๆก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อเราสามารถปราบ monster ได้นะครับ ก็จะได้ฟื้นฟู เอส พี ห้า หน่วยนะครับ อ่า เป็นตัว regen ครับ อย่างสมมติว่านอกจากลดการใช้ เอส พี แล้วเรายัง regen เอส พี คืนเมื่อฆ่า monster ได้ด้วยนะครับ ก็แบบสมมติว่าเราลากมาลากมันมาเยอะๆจำนวนเลยแล้วเราลงสกิลทีเดียวเงี้ยแล้วเราก็จะได้ เอส พี เด้งมาทันทีนะครับ สาย Ranger สาย Arrow Storm พวกนี้คงจะชอบกันนะฮะแต่คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ Open Air Headphone นี่ไม่มีอะไรเลยครับ จะมีแค่ความสามารถสามอย่างนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์สวมใส่เป็นส่วนหมวกล่างฮะอย่างที่เห็นครับ เป็นหมวกส่วนล่างครับ อ่า ไม่มีพลังป้องกันนะครับ ในเซิร์ฟญี่ปุ่นไม่มีพลังป้องกัน แต่ผม แต่ผมเห็นในอ่าทาง แต่ผมเห็นในของ Grand Rock Gravity Thailand เขียนว่ามีพลังป้องกันค่าพลังป้องกันหนึ่งนะฮะ อันนี้อาจจะเป็นข้อแตกต่างของทางเซิร์ฟเวอร์หรืออาจจะเป็นเพราะทีมงานไม่ทราบหรืออะไรไงก็ตาม ยังไม่รู้นะครับ มีน้ำหนักสิบนะฮะ แล้วก็ใส่ได้ตั้งแต่เลเวลอ่าเก้าสิบนะฮะ คือในเว็บเนี่ยตอนแรกเขียนว่าเลเวลหนึ่งแล้วมาแก้ทีเป็นเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ แต่จริงๆในเซิร์ฟญี่ปุ่นมันใส่ตั้งแต่เลเวลเก้าสิบนะฮะ อ่ะ ซึ่งก็ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าพอเอาเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยมันจะบังคับให้ใส่ได้ที่เลเวลหนึ่งร้อยจริงๆหรือเปล่า อันนี้ก็รอดูนะครับ แล้วก็ใส่ได้ทุกอาชีพนะฮะ ก็อย่างที่เห็น พอใส่แล้วก็จะเป็นเดี๋ยวผมถอด เดี๋ยวผมถอด costume ออกก่อน อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ อันนี้คืออาชีพ Rebel นะ เอามาใส่ Rebel หญิง มาใส่ก็จะหน้าตาเราๆนี้นะฮะ มีมีไฟข้างหลังด้วยนะ อ่ะราวๆนี้นะครับ headphone ส่วนตัวผมว่ามันก็ ดูดีนะ แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับอะไรขนาดนั้นก็อารมณ์เหมือนกับเรา เอาหูฟังมาคล้องคอเออหลายคนอาจจะมีพวก headphone เนี่ยเอามาคล้องคออะไรอย่างนี้ก็รูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลยเอา costume มาใส่ทับนะฮะ ใส่ costume ทับไป ประมาณนี้นะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาทดสอบความสามารถกันดีกว่าครับ เนื่องจากอ่าความสามารถ เอ่อลด delay หลังใช้ skill เนี่ย มันสังเกตยากครับ เพราะฉะนั้นผมจะข้ามตรงส่วนนี้ไป ผมจะยังไม่ทดสอบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ไปเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ เราให้ผู้เล่นคนไหนได้มันมาก็เดี๋ยวลองไปทดสอบกันดูอีกทีกันละกันนะฮะ แต่ว่า ผมจะทดสอบตรงนี้ก่อน เมื่อฆ่า monster ได้เนี่ยจะฟื้นฟู เอส พี ห้าหน่วย มันจะฟื้นฟู เอส พี ห้าหน่วยให้จริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ อย่างที่เห็นครับผมมี อันนี้คือผมไปกินยายาแอดมาฆ่าตัวตายในเมืองนะครับ แล้วก็เดินออกมานอกเมืองก็มี hit point หนึ่งแล้ว เอส พี ไม่เหลือนะฮะ ผมจะลองฆ่า monster ดูนะครับว่า อ่าเราจะ ได้ regen เอส พี ขึ้นมาห้าหน่วยจริงหรือเปล่า ด้วยการยิง ฟอลลิงหนึ่งตัวเป็นเหยื่อสังเวย อย่างที่เห็นครับ เอส พี ผม regen ขึ้นมาห้าหน่วยจริงๆนะฮะ ฆ่าไปกี่ตัว เอส พี เราก็จะได้ regen ขึ้นมาตามนั้นนะฮะ ปัง อีกอย่างที่เห็นนะฮะ เอส พี ของเรา regen ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ฮะ นึกภาพว่าถ้าเราลากศัตรูมาเป็นหมู่อะแล้วเราสาด skill แรงๆใส่อย่าง Arrow Storm ใส่ทีเดียวเนี่ยนะครับ เอส พี เราก็จะเด้งแบบแบบสุดยอดมากนะครับทำให้เราประหยัด เอส พี ไปได้เยอะเลยนะฮะ มีใครเอา <laughs> มีใครเอาอุนจิมาทิ้งไว้ตรงนี้ <laughs> ทำไปเล่นไป คือ เพื่อนในกิลด์ของผมคนหนึ่งที่เขาเป็นคนญี่ปุ่น แต่เขาเลิกเล่นไปแล้ว เขาเคยเอาการ์ด ghost มาโยนให้ปอลลิงกินด้วย <laughs> ต้องต้องต้องใจต้องใจบาปหยาบช้าแค่ไหน <laughs> คิดดู เนี่ยทุกครั้งที่ผมฆ่ายิงฆ่ามอน เอส พี regen เรื่อยๆนะฮะ ว่าใช้ได้เลย แต่ผมขอ regen เอส พี ขึ้นมาให้ถึงจำนวนหนึ่งก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวจะลองใช้ skill ดูว่ามัน ลด เอส พี ค่าใช้ skill ให้จริงหรือเปล่านะฮะ เจอเหยื่อ ปัง อ่ะ เอส พี ร้อยหนึ่งก็พอนะ เนี่ยอีกห้าหน่วย อ๋ออีกสักห้าหน่วย ปังอ่ะตอนนี้ เอส พี ผม regen มาร้อยสิบหน่วยแล้ว ทีนี้ผมจะลองใช้ skill สัก skill หนึ่งนะครับ เดี๋ยวหา skill ที่มันกินค่า เอส พี เยอะๆหน่อยแล้วกันละกันนะฮะ เอาเป็นสกิลที่กิน เอส พี ที่เยอะๆ อีกสกิลไหนดี รู้สึกว่าจะอ่า tracking นี่กิน เอส พี เท่าไหร่ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ลองลากมาดูสิ tracking กิน เอส พี สี่ห้า มันไม่พอดี เราเอาที่มันเกินร้อยอ่ะ อ่ะ เอาตรงนี้ก็ได้ แปดสิบ Hammer of God ก็แล้วกันนะฮะ ผมคิดไม่ออกแล้ว Hammer of God นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใช้สกิล Hammer of God ดูแล้วกันนะครับ Hammer of God เนี่ยที่เลเวลสิบ ผมใช้ที่เลเวลสิบนะ มันจะกิน เอส พี ทั้งหมด แปดสิบ หน่วย ถ้าผลของหูฟังทำงานเนี่ย เอส พี ของผมเนี่ยจะจะใช้ เอส พี ค่าใช้สกิลลงลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบ ก็คือ สี่ แต้ม ผมจะใช้ เอส พี การใช้สกิลนี้แค่ เจ็ดสิบหก แต้มนะฮะ อ่ะผมขอ regen เอส พี นิดนึง ทีนี้สกิล Hammer of God จะใช้ได้มันผมต้องเสกเหรียญ ผมขอเสกเหรียญนิดนึง อ่ะยิงยิงนิดนึง โอเค ตอนนี้ผมมีค่า เอส พี อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ ถ้าเกิดว่าสกิล ถ้าเกิดว่าความสามารถของ Open Air Headphone ถูกต้องนะครับ ผมจะต้อง เอส พี ค่าใช้สกิลของผมจะต้องลดลงไป เจ็ดสิบหก แต้มนะครับ อ่ะ ส่วนปืนในนี้เป็นปืนธรรมดานะครับ ไม่มีความสามารถอะไรเป็นพิเศษนะครับ ผมบอกก่อนไม่มีความสามารถในการ regen เอส พี นะครับ เอช อาร์ เอส ห้าห้า โอ เอส นะฮะ ไม่มีความสามารถ regen เอส พี แค่ลดไล่สกิลเฉยๆนะ ผมจะลองยิงดูนะครับ Hammer of God ว่าจะเสีย เอส พี ไป เจ็ดสิบหก หน่วยจริงหรือเปล่า จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ผม เอส พี กลายเป็น สี่สิบเก้า นะฮะ ร้อย ร้อยยี่สิบ ลบไป เจ็ดสิบหก ได้เท่าไหร่ อ่า สี่สิบสี่ ใช่ไหมนะครับ คือมันผมใช้ เอส พี ค่าใช้กิลไป เจ็ดสิบหก หน่วย เหลือ สี่สิบสี่ แต้ม แล้วทีนี้ เอส พี มันเด้งมาอีก ห้า หน่วยจากการ อ่า ค่าปอลลิงตัวตะกี้ แล้วได้ เอส พี ขึ้นมา ห้า หน่วยนะครับ แปลว่าความสามารถในการลด เอส พี ค่าใช้สกิลเนี่ย ก็สามารถทำงานได้จริงในเซิร์ฟเวอร์นี้ ผมย้ำนะ ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ เวลาเอาเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยมันจะยังทำงานหรือเปล่า อันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อไป แต่คิดว่าฟังก์ชันหลายๆอย่างก็คงไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ โอเคครับ คร่าวๆของ Open Air Headphone ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็รู้สึกมันจะเป็นโปรเติมเงินนะ โปร โปรใช้จ่ายนะฮะ หนึ่งแสน cash point นะฮะ ก็ลองคำนวณดูกันครับว่ามันคุ้มค่ากับ อ่า กับการใช้จ่ายหรือเปล่า ก็จริงๆผมก็เห็นทีมงานเขาบอกคิดซะว่ามันเป็น อ่า ของตอบแทนผู้เล่นที่ผู้เล่นเราทำการใช้จ่ายนะเพราะปกติจริงๆเราก็มีการใช้จ่ายเงิน cash ในเกมเพื่อซื้อนู่นซื้อนี่อยู่แล้วนะครับ ก็คิดซะว่ามันคือของแถมครับ ก็พยายามใช้จ่ายให้ครบ หนึ่งแสน cash point นะฮะ ก็ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากแล้วกันว่ามันดีไม่ดีหรืออะไรยังไงครับ แต่คิดว่าหลายๆคนน่าจะถูกใจสิ่งนี้กันพอสมควรนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Open Air Headphone นะครับ อ่ะโอเคครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ รีวิวของสั้นๆในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น เวลามันเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ไทยการใช้งานเนี่ยอาจจะต่างไปจากนี้ก็ได้ อันนี้ผมก็ อ่า สุดแท้ครับ เพราะผมก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักผมเล่นขำๆเท่านั้นนะครับ ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่า มันจะเหมาะกับเขาเรียกอะไรนะ เอ่อคังเคียว อ่า สภาพแวดล้อมของเซิร์ฟเวอร์ไทย มาขนาดไหนสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ แต่แต่ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังมีบางคนใช้กันอยู่นะฮะ ก็เป็นส่วนปากล่างที่ลด delay ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันค่อนข้างจะมีผลพอสมควร นะอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค ก็ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ครั้งในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ
回れ回れ誰か風車原点回帰と向かって揺れて揺れて果てまな心君にはひた隠したままに。